ครับ ผมนายสิทธิพงษ์ จิมพาครับ จะมาทดลองใบงานที่ เก้า เครื่องควบคุมการผสมของเหลวครับ นี้เป็น ladder ที่เขียนไว้แล้วนะครับ นี้เป็นขั้นตอนการทำงานครับ เริ่มต้นถังไม่มีของเหลวอยู่ภายในวาล์วไว้หนึ่งไว้สองไว้สามไว้สี่มอเตอร์กวน M off หัววัด แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม off ทั้งหมดครับ สามเริ่มทำงานโดย on ไอ โอ ไอ ศูนย์ครับ ไว้หนึ่งกับไว้สามจะเปิดให้สาร A และ B ไหลลงถังครับ จนได้ระดับ แอล สาม on แอล สอง on off มอเตอร์เริ่มการกวนครับ ได้ระดับ แอล หนึ่ง on ไว้สาม off มอเตอร์เริ่มการกวน หลังการควบคุมเวลามอเตอร์หยุดกวน วาล์วไว้สี่เปิด ปล่อยสารออกมา ระดับลดลงไว้หนึ่ง off เอ้ย แอล หนึ่งลด off แอล สอง off แอล สาม off จากนั้น ห้า วิ ไว้สี่จะปิดการจบกระบวนการผสมสารเริ่มทำงานใหม่เมื่อกดสตาร์ทที่ ไอ ศูนย์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ